น้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม สวัสดีญาติธรรมทุกท่าน ผมนายณัฐวัฒน์อิ่มสมบัติ ยินดีที่จะนำภาพและเสียงของผมไปเผยแพร่ในทุกช่องทาง ก่อนอื่น ผมจะมาแบ่งปัน เกี่ยวกับประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรมของผม แต่ก่อนที่จะมาเจอธรรมะพระอาจารย์ผมก็ ปฏิบัติโดยทั่วไปเหมือนกับทุกท่านที่ ได้ปฏิบัติกันมา คือการไปทำบุญรักษาศีล เจริญภาวนา ทำมาแบบนี้ เป็นเวลาหลายสิบปี นะครับเพื่อจะแสวงหาความ พ้นทุกข์ แต่ก็ยังมีความทุกข์ มีความสุขปะปนกันมาตลอดระยะเวลาที่ เราใช้ชีวิตอยู่ มีอยู่วันหนึ่ง ผมมีทุกข์ เกิดจากการที่เป็น โรคโควิด ต้องไปกักตัว10 วัน อยู่คนเดียว นะครับก็มี เสียงโทรศัพท์เข้ามา ผมนะครับบอกว่า พี่ณัฐวัฒน์ พี่ฟังธรรมไหม ผมก็เอ๊ะ เป็นเสียงของอาจารย์ใหญ่นะครับคือว่านาวาตรีคมกิจรักญาติ ซึ่งเราเรียกกันว่าอาจารย์ใหญ่ ในกลุ่มปัญญาวิมุตติ ผมก็บอกว่าฟังครับ ท่านก็เลยส่งมาให้ ในคืนนั้นก่อนที่ผมจะฟังผมก็ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ ปกติเหมือนที่เคยทำอยู่ในช่วงที่กักตัว แต่หลังจากนั้นผมก็ นอนฟังธรรมะของพระอาจารย์ นอนฟังในระหว่างที่นอนฟังผมก็น้อมจิตตามเสียง ธรรมะของพระอาจารย์ ผมฟังไปได้สักระยะหนึ่ง มีความรู้สึก จิตเข้าใจนะครับ จิตเข้าใจในธรรมะที่พระอาจารย์ แสดงมานะครับ มันเกิดปิติมีความ น้ำหูน้ำตาไหล อยากจะร้องไห้ มันไปเห็นสภาพของตัวเองที่ว่าเอ๊ะทำไมเรา ปฏิบัติมาตั้งนานทำไมไม่เคยมี สภาวะแบบนี้ มีความเข้าใจในธรรมะ แบบนี้ นะครับก็ฟังไปฟังไปจนหลับไปนะครับผมไม่รู้ว่าผมหลับไปตอนไหน แล้วก็มา ตื่นมาอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณ ตี 2ได้ยินเสียงดูก่อนอานนท์ ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาหาโทรศัพท์ หยิบโทรศัพท์มาดูเอ้า กลายเป็น หนังเรื่องพระพุทธเจ้าศาสดาเอกของโลก พระพุทธเจ้ากำลังพูดกับพระอานนท์ ผมก็ ลุกขึ้นมานั่งดูจนจบจนพระเจ้าปรินิพพานตอนนั้นจิตก็น้อมศรัทธาในพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก นึกแปลกใจ ทำไม เราฟังพระอาจารย์อยู่ทำไมกลายมาเป็นหนังเรื่องพระเจ้าศาสดาเอกของโลก ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับก็ฟัง หลังจากนั้นก็ฟังมาตลอด ฟังมาเป็นเวลา จนกว่าที่จะ กักตัวแล้วก็กลับมาอยู่บ้านก็ยังฟังอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ผมทิ้งการไหว้พระสวดมนต์ ที่ทำมา20 กว่าปี ผมไม่ทำเลยนะครับผมฟังอย่างเดียว ผมฟังอาจารย์ฟังตลอดเวลาฟังไปทำงานก็เอาไปฟัง พูดง่ายๆเลยว่าเข้าห้องน้ำยังเอาไปฟังเลย ฟัง จนทุกคนที่บ้าน เขาก็ได้ฟังไปกับผมด้วยนะครับฟังไปด้วยกัน แต่หลังจากนั้น ผมมีความเข้าใจในธรรมะ นะครับ จิตเข้าใจในธรรมะของพระอาจารย์เป็นอย่างมากตอนนี้ไม่ทำอะไรแล้วครับตั้งหน้าตั้งตา ฟังอย่างเดียวบางครั้งเกิด น้ำหูน้ำตาไหล ออกมาโดยที่ ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรจิตมันย้อนกลับไป เห็นการปฏิบัติของเรา ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันว่าโอ้ยเราไปทำอะไรอยู่ เราไปทำอะไรอยู่ จิตมันตอบไปแบบนั้นนะครับหลังจากที่ฟังธรรมะพระอาจารย์แล้ว ทุกวันนี้ บอกเลยว่า สบายใจ นะครับมีความ โล่งโปร่งสบาย นะครับไม่เหมือนแต่ก่อนผมนั่งสมาธิในห้องพระเป็นชั่วโมง ออกมาจากห้องพระก็ยังมา ทะเลาะกับลูกกับภรรยา ทะเลาะกับผู้ร่วมงาน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังไม่เห็นสภาวะจิตเรา เรายังไม่เห็น ตัวที่ เกิดจากการปรุงแต่ง สิ่งที่เราไปทะเลาะกับเขานั่นคือการปรุงแต่งทั้งหมดแต่เราไม่เข้าใจพอมาฟังธรรมะพระอาจารย์บอกว่าทุกอย่างเป็นธรรมชาติ ทุกคนมีธรรมชาติเป็นของตัวเอง เมื่อเราไปฝืนธรรมชาติเราก็อยู่กับ ธรรมชาติไม่ได้ เราก็ไปมีปัญหากับคน มีปัญหากับคนนี้มีปัญหากับคนในครอบครัวมีปัญหากับลูกกับเมีย นี่คือสิ่งที่ผมได้และเห็นชัดเจนนะตอนนั้นคือผมเข้าใจว่าทุกคนมีธรรมชาติเป็นของตัวเองแล้วเรา ปล่อยวางในสิ่งที่เขา ทำเพราะนั่นคือธรรมชาติของเขา โอ้โหตอนนั้น มันสบายนะครับมันสบายมันไม่มีปัญหากับใครเลยใครจะทำอะไรใครจะพูดอะไรก็เรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องอะไรของเรา นะ เนี่ยนะครับ การใช้ชีวิตของผม ตอนนี้ถือว่า สบายมากนะครับเราไม่ได้ไปให้ค่ากับอะไรมีสิ่งใดมากระทบเราก็ไม่ให้ค่าเรื่องไหนที่พร้อมจะให้ค่าเราก็ให้ค่าแล้วก็ คุยไปในเรื่องนั้น นะครับก็อยากจะ เชิญชวน ทุกท่าน นะครับให้มาฟังธรรม ของพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม นะครับ ซึ่งติดตามฟังได้หลายช่องทางนะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook หรือใน TikTok ก็แล้วแต่ สามารถติดตามฟังได้ และท่านจะมีชีวิตเหมือนอย่างผม มีความสุขเหมือนอย่างผม สุขแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต นี่คือความสุขที่แท้จริง เพราะเราเห็น ตัวที่ทำให้เราสุขไอ้ตัวที่เราให้เราทุกข์เราไปเห็นมันแล้วว่า มันคือการปรุงแต่ง มันเป็นตัวที่ทำให้เรา เวียนว่ายตายเกิด มาไม่รู้กี่ ภพกี่ชาติแล้ว ถ้าเรายังไม่เห็นมันมันก็จะพาเรากลับมาเกิดอีก มาฟัง มาเห็นไปด้วยกัน แต่ทุกท่าน ความสุขที่แท้จริง สำหรับวันนี้ก็ขอ การแบ่งปันประสบการณ์ของผมเพียงเท่านี้ครับสาธุครับสาธุสาธุ